กระถางน่ารักจังเลยค่ะ
<laughs> ดีใจจังเลยครับที่หมอป่านชอบผมทำเองเลยนะครับตอกตะปูปุ๊กปุ๊กปุ๊ก <laughs>
แล้วรู้ได้ไงคะว่าหมอชอบสีชมพู
แหมก็หมอป่านเป็นสาวหวานผมก็เลยเดาว่าต้องชอบสีหวานๆแน่ๆเลย ส่วนดอกกล้วยไม้เนี่ยมันก็เหมาะกับผู้หญิงหวานๆแบบหมอไงครับ หมอป่านต้องรดน้ำวันละหนนะครับทุกเช้านะครับวิธีการรด ก็รดแบบผ่านๆไปมาไปมาหลายๆครั้งอย่าไปรดโดนเรือนยอดนะครับเดี๋ยวดอกมันจะช้ำครับ <laughs> เออ ผมว่า หมอป่านไม่ได้เป็นคนเล่นกล้วยไม้ผมมารดให้ทุกเช้าดีกว่า
พี่เข้มปลาท่องโกมาแล้วจ้ะ
อ่ะฝน นี่แทนแทนภูมิใจนำเสนอมากเลยครับปาท่องโก๋ที่อร่อยที่สุดในย่านนี้ลองชิมดูสักหน่อยสิครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ชิมดูจ้ะหมอ
อืม
อ้าวไอเดช
สวัสดีครับ
มาแต่เช้าเลยนะแก
แล้วฉันนัดหมอป่านไว้ เดี๋ยวจะไปซื้อของในตัวเมืองซะหน่อย
เอองั้นหมวดไปรอที่รถก่อนนะคะเดี๋ยวหมอไปเอากระเป๋าก่อน
ได้ครับ
พี่เข้ม ปลาท่องโกพี่อะแห้วแล้วละจ้ะ
ถึงปลาต้องโกพี่จะแห้ว แต่พี่ไม่แห้วหรอกฝน ตราบใดที่หมอป่านยังไม่เลือกใครพี่ไม่มีวันยอมแพ้ไอเดชแน่ พี่จะขออยู่ในสังเวียนรักในต่อไป
ขอบคุณค่ะ
วิธีนี้จะช่วยให้ฝนชอบผมแน่เหรอครับหมอปาน ไม่ใช่ยิ่งทำให้เกลียดนะ
อยากจะจีบผู้หญิงให้ติดก็ต้องปรึกษาผู้หญิงสิคะ ผู้หญิงอาจจะรู้ใจกันที่สุด หมอว่าเราก็แกล้งสนิทกันไปแบบนี้เรื่อยๆล่ะค่ะ เดี๋ยวฝนก็เปิดใจให้หมวดเองแหละ
อืม หมอปานครับ คนเราจะเปิดใจให้กันเนี่ยนะพื้นฐานมันก็ต้องพอใจแล้วก็ถูกใจกันก่อน แต่ฝนนี่เกลียดผมเข้าไส้เลยนะครับ ผมยังจะมีหวังนะครับหมอปาน
หมอยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
อืม
ในเมื่อผู้หญิงด้วยกันมั่นใจขนาดนี้ ผมก็มั่นใจครับ แล้วหมอปานล่ะครับไม่กลัวไอ้เข้มมันน้อยใจเหรอ ไอ้เข้มมันอุตส่าห์ทำดีเพื่อหมอปานขนาดนี้แล้วนะครับ
ก็ ก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะคะ แต่หมอเคยบอกคุณเข้มแล้วนะคะ ว่าหมอไม่สามารถคิดกับคุณเข้มไปได้มากกว่าสถานะที่เป็นอยู่ คุณเข้มก็ต้องทำใจรับกับมันให้ได้อะค่ะ
นางจิ๊ด แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะตายแล้วเดี๋ยวปลาตับเต่ามาดิ้นโดนด่าทั้งคู่หรอก
แม่ ก็ฉันเกลียดมันอ่ะ ฉันเกลียดนางหมอนั่นอ่ะมันแย่งพี่เข้มของฉันไปอ่ะแม่ฉันเกลียดมันได้ยินไหมแม่
ไปเลยไป หาเรื่องไม่เว้นแต่ละวันมานี่
แม่ปล่อยฉันนะ
ป้าตับเต่า
อะไร
ป้า
เอ้า หมดกัน
อ่ะขอบใจจ้ะ
อ่ะ มา
อ้าว นี่ใครทำอะคะ
ฉันเห็นมันหล่นอยู่ตรงเนี้ยจ้ะสงสัยลมพัดอะ
โธ่ นี่คุณเข้มอุตส่าห์ตื่นเช้าทำให้หมอเนี่ย
ไม่เป็นไรป่ะ เอามาให้ป้า
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวป้าไปลงกระถางเองป่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
มันพังหมดแล้วล่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หมอซ่อมได้ค่ะ ถ้าคุณเข้มรู้ว่าหมอไม่ดูแลของที่เขาทำให้อ่ะเขาต้องน้อยใจแย่เลยค่ะ
นี่มันไข่แมลงเนี่ยนะลุง
ฉันจะฉีดยาแล้วนะพ่อเข้ม
แสดงว่าใช้ยากำจัดศัตรูพืชร้านในสนองแน่ๆเลย ทีนี้มันดื้อยาแล้วแล้วก็ต้องมาฉีดบ่อยขึ้นฉีดแรงขึ้นคนฉีดก็ตายผ่อนส่งเพราะไอ้ดมสารพิษทุกวันนี่แหละ นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่นี่ตามฉันมานี่ตามฉันมานี่มานี่มานี่เลย โดยด่วนดื้อจริงๆเลย ในเข้มสุดหล่อพ่อไม่มีเนี่ย ยินดีภูมิใจนำเสนอมากเลยนี่มานี่มานี่มานี่ <laughs> ยากำจัดศัตรูพืชสูตรสมุนไพรทำมาจากสะเดาแล้วก็สมุนไพรหลายชนิดกำจัดแมลงเพลี้ยหนอนเนี่ยชะงัดนักแหละ ขวดเนี่ยฉันให้ฟรี เดี๋ยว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 ถ้าอยากได้อีกเนี่ยขวดต่อไปต้องมาช่วยฉันนะ
งั้นฉันขอติดสักสามสี่ขวดแล้วครับพ่อเข้ม
ไม่ได้ต้องไปแจ้งคนอื่นอีก ถ้าอยากได้เนี่ยทีหลังต้องมาช่วยฉันไม่ยากหรอกนะฉันไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูผลงาน
ขอบใจพ่อเข้ม
สบายสบาย
ดูป่านใส่ใจพ่อเข้มจังเลยนะลูกกลัวพ่อเข้มน้อยใจอ่ะ เอ๊ะ ชอบพ่อเข้มเขาแล้วหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ผู้หญิงเหล่านี้นะ ถ้ากลัวว่าผู้ชายจะน้อยใจเพราะเราอ่ะแสดงว่าเรามีใจให้ผู้ชายคนนั้น ป้าน่ะเลือกถูกคนแล้วนะลูกนะพ่อเข้มอ่ะเขาเป็นคนดีมากเขาเกิดมาเพื่อหนูแล้วหนูก็เกิดมาเพื่อเขา ป้าอยากให้หนูสองคนแต่งงานกัน
ป้าคะ ป่านแค่ซ่อมกระถางต้นไม้ของเข้มนะคะ ถึงขั้นจับแต่งงานกันเลยเหรอคะ แล้วที่ป่านกลัวเขาน้อยใจอ่ะก็เพราะว่าป่านเห็นคุณเข้มเป็นเพื่อนสนิทเท่านั้นละค่ะ
อ้าว แค่เพื่อนสนิทเองเหรอ
เออ ค่ะ ป่านให้คุณเข้มมากกว่าคำว่าเพื่อนไม่ได้จริงๆค่ะ
ว่า
นี่เรามีใจให้คุณเข้มเหรอ ไม่นี่ หมอซื้อน้ำหอมมาฝากฝนจ้ะ กลิ่นหอมสดชื่นดีเหมาะกับฝน
ขอบใจจ้ะหมอ
ฝน ฝนไม่ได้โกรธหมอใช่ไหมที่หมอไปกับหมวดนะ พอดีฝนบอกว่าฝนไม่ได้ชอบหมวดหมอก็เลย
อ๋อ ไม่เลยจ้ะหมอ ไว้หมอกับหมวดแต่งงานเมื่อไหร่ อย่าลืมบอกฉันนะจ๊ะ ฉันจะไปโห่ในขบวนขันหมากให้เลย
หมอ หมอมั่นใจนะ ว่าวิธีที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะได้ผลนะ
รักฝนจริงก็ต้องอดทนค่ะ กว่าผู้หญิงจะเปิดใจผู้ชายเข้ามาใช้เวลานะคะ
ผมรอได้อยู่แล้วล่ะครับคนนี้ ผมรักจริง แต่หมอครับเศษไม้ที่ผมปะไปเนี่ย คงไม่ได้ทาสีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสีมันไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรค่ะ ซ่อมได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ได้ครับ
อืมอืม
อร่อยจังเลยค่ะ อร่อยมาก
รสชาติดีจริงๆอืม แล้วนึกยังไงถึงได้มาดึกป่านเนี้ย
เพิ่งเลิกงานนะจ๊ะ แล้วก็อยากจะซื้อน้ำเต้าหู้มาให้หมอด้วย
อืม
<laughs> เอ๊ะ ทำไมกระถางกล้วยไม้ของผมมันมีเศษไม้ปะด้วยครับ
อ๋อ พอดีลมพัดนะคะ มันก็เลยตก หมอก็เลยซ่อมให้นะคะ แต่มันได้แค่นี้จริงๆคุณเข้มอย่าโกรธหมอนะคะ
โธ่หมอครับต่อให้หมอเอากระถางกล้วยไม้ปาใส่หัวผมแตกผมยังไม่โกรธเลย <laughs> ป้าก็ ผมว่าผมกลับก่อนดีกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาลดน้ำกล้วยไม้ให้แต่เช้าเลย
ค่ะ
อืม
กลับก่อนนะจ๊ะป้า
จ้า ขับรถดีๆล่ะ
จ้ะ
น่ารักจริงๆนะเนี่ยพอเข้มเนี่ย เช้าถึงเย็นถึงดึกถึง แต่คนของเราก็ไม่ใจอ่อนสักที เสียงนกเสียงกาที่ไหนเนี่ย อืม อืม
ชีวิตนี้หมอจะไม่รักใคร หมอจะไม่แต่งงาน สำหรับหมอการแต่งงานคือจุดสิ้นสุดของความรักค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ จะคิดถึงเขาทำไม ก็เราบอกจะไม่รักเขาไม่ใช่เหรอ
เรื่องมันนานแล้วยังจำ ยังได้ยินทุกคำเคยว่า ยังคงมองเห็นชัดเจนเหมือนเมื่อวาน ความหลังมันยังอุ่นๆอยู่เลย แต่สบตาเธอแล้วก็สาย เธอทำเหมือนคนแปลกหน้า
ดีใจด้วยนะครับที่ชาวบ้านให้การยอมรับหมอเหมือนเดิมแล้ว
คุณเข้มเป็นเหมือนเทวดาที่คอยปกป้องคุ้มครองหมอค่ะ
ชา เอาหัวใจเป็นอิฐก่อชีวิตขึ้นใหม่ รักและความห่วงใย เป็นแรงใจต่อต้านฉาบด้วยความใฝ่ฝันถึงวันที่ดีกว่าเดิม